คลิปต่อไปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องหนังสือ Low Content ครับ มี Add-on หรือ Plug-in สาม ตัวใน Chrome ที่ผมแนะนำให้ใช้ครับ ก็ตามรายชื่อข้างบนนี้ครับ Keywords Everywhere นี่เราอาจจะรู้จักกันบ้างแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ อีก สอง ตัวนี่เป็น tool ที่ใช้เฉพาะใน Amazon ครับ เอ เอ็ม ซี Keyword Expander นี่มันเพิ่ม keyword ที่ Amazon ไม่ได้ให้เราในช่อง Suggestion ขึ้นมาอีกมากมายหลายเท่าเลย ส่วน ดี เอส Amazon Quick View นี่ช่วยในการค้นหา rank ของหนังสือครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้เราเห็นอันดับใน category อื่นๆอีกหลายอันครับ อันนี้ก็ช่วยได้มาก แต่ว่าอย่างว่าเลยครับของฟรีบางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ต้องทำใจครับ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีใช้ดีกว่าไม่ใช้ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูครับว่า low content นี่มันทำยังไงถึงจะได้พันเล่มครับ สิ่งสำคัญก็คือกระจายไปหลายกลุ่มหลาย niche หลาย keyword ครับ อันนี้เขายกตัวอย่างให้ฟังครับ อันนี้ผมเอามาจากของฝรั่งครับเขาบอกว่าเขาทำ birthday guest book สมุด guest book สำหรับวันเกิดตั้งแต่อายุหนึ่งถึงแปดสิบ เนื้อในเหมือนกันหมดครับ ต่างกันแต่หน้าปกมันก็ได้ไปแล้วก็แปดสิบเล่ม โดยใช้เวลา สอง วัน สาม วันก็ได้แล้วก็แปดสิบเล่ม เพราะเนื้อหาข้างในเหมือนกันหมด เปลี่ยนแต่ปกอย่างเดียว วิธีที่สองก็ retirement ก็วันเกษียณของคนอาชีพต่างๆ นับร้อยอาชีพก็เวลาเกษียณเขาก็มี guest book เลี้ยงฉลองกันแล้วก็มาเซ็นสมุดเยี่ยม อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถทำ guest book ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ password book สำหรับแต่ละอาชีพ อันนี้ก็ log book นี่ก็เป็นสมุดบันทึกการทำงานครับ หรือ hobby อะไรต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เอ เอ็ม ซี Expander ครับ คือมันจะให้ keyword มากขึ้นกว่าที่ Amazon ให้มาโดยปกติครับ Amazon ให้มาไม่ถึง สิบ คำครับ ประมาณ สิบ คำได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ plug-in ตัวนี้หรือ add-on ตัวนี้ครับ มันแสดงผลมากมายเลย ทำให้เราค้นหาได้ง่ายมากว่าเรายังขาดตกบกพร่อง keyword อะไรบ้าง ยังขาด niche อะไรไปบ้างที่เรานึกไม่ออกครับ บางทีบาง niche เรามองไม่เห็นนึกไม่ออก พอมาดูจากตรงนี้เห็นเลยครับว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังนึกไม่ถึงครับ วิธีค้นหา keyword อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มาจาก Google โดยตรงไม่ต้องใช้ plug-in ไม่ต้องใช้ add-on อะไรครับสมมุติเราต้องการหา logbook เกิดตันแล้วไม่รู้จะหา keyword อะไรไม่รู้จะหา niche อะไรก็ใส่คำว่า logbook ลงไปแล้วก็ใส่ underscore ข้างหน้า และก็ใส่อักษร A B C D ไปจนถึง Z เรื่อยๆไปครับ ก็มันจะให้ suggested keyword ที่แตกต่างออกไปครับ ที่แปลกออกไป ซึ่งเรานึกไม่ถึงเช่นว่า blood glucose logbook สำหรับคนเป็นเบาหวานจะได้จดบันทึกว่าวันนี้น้ำตาลขึ้นเท่าไหร่ คนขับรถ forklift ก็มีครับ logbook สิ่งเหล่านี้ผมนึกไม่ถึง แต่ว่าถ้ามาดูจาก Google มันให้คำแปลกๆที่เราไม่คาดคิดมาก่อน และก็เราเอาคำเหล่านี้ครับไปใช้ทำเป็น logbook ที่ไม่มีเนื้อในมากมาย มีแต่ปกสวยๆ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูที่ สีส้มๆนี่หมายความว่าหนังสือเล่มนี้เป็น best seller เอ่อเราเห็นเข้าเราก็อยากซื้อนะครับ มีหนังสือที่เป็น best seller หมายความว่ามันต้องมีคุณภาพดีประมาณหนึ่งถึงถึงสามารถเป็น best seller ได้ แต่ว่าไอ้ best seller นี้มันอาจจะเป็น best seller ในกลุ่มเล็กๆก็ได้ แต่ว่าเมื่อมันไปติดอันดับหนังสือขายดีในกลุ่มย่อยๆ คนเห็นสัญลักษณ์ best seller เห็นสีส้มแล้วก็อยากซื้อ แต่ถ้าลองคลิกเข้าไปดูจริงๆครับ อันดับ best seller ที่เขาติดนะครับมันเป็นกลุ่มย่อยมากครับ กลุ่มที่ไม่ค่อยมีคนแข่งขัน เป็นกลุ่มที่เรานึกไม่ถึงเช่นกลุ่มของนักเต้นรำครับ สมุด logbook สำหรับครูสอนเต้นรำซึ่งคู่แข่งแทบไม่มีเลย แต่ว่ามันไปติดอันดับในกลุ่มนั้น และก็ทำให้มีผลต่อกลุ่มอื่นๆด้วย อย่างเช่นเล่มนี้ฮะเห็นไหมครับ มันติดอันดับหนึ่งด้วย หนังสือเล่มสองเล่มสามนี่เกี่ยวกับหนังสือการเต้นรำทั้งนั้น แต่ว่าไอ้เล่มที่ติดอันดับหนึ่งเป็น logbook หรือว่า journal ที่ไม่มีข้อความอะไรเลยครับมีแต่บรรทัด อันนี้ครับทำให้เขาสามารถขายแข่งกับคู่แข่งจำนวนมหาศาลได้ เพราะเขาไปเลือกในกลุ่มที่ไม่ค่อยมีคนแข่ง อย่าไปแข่งที่ book อย่างเดียวครับ ไปแข่งที่กลุ่มแปลกๆ อันนี้เกี่ยวกับ Netware Operating System แต่ว่าหนังสือที่ติดอันดับหนึ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เป็นหนังสือ Activity Book สำหรับเด็ก มีภาพไดโนเสาร์ อันนี้ก็ไปติดในกลุ่มอะไร กลุ่มโบราณคดี ซึ่งเกี่ยวกันไหมก็ไม่เกี่ยวโดยตรงครับ หนังสือเด็กมันคงไม่เกี่ยวโบราณคดีโดยตรง แต่ว่ามันก็ไปติดจนได้ แล้วก็กลายเป็นหนังสือขายดีในกลุ่มโบราณคดี ก็ลองไปดูใน category เล็กๆ ย่อยๆ ที่เราไม่ค่อยสนใจ เช่นการเกษตรอย่างเงี้ยจดบันทึก password สำหรับคนทั่วๆไป แล้วมันไปเกิดขายดีในกลุ่มการเกษตรก็มีครับ คนนี้เขาก็ไปเลือกกลุ่มแปลกๆ เช่น agronomy ทำให้หนังสือเขาขายได้เป็นพันเหรียญ สองพัน เหรียญ โดยที่คอนเทนต์ไม่มีอะไรเลย ซึ่งแบบนี้เราก็ทำได้ แต่ว่าเราก็ต้องมองหากลุ่มย่อยๆ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยลงไปแข่ง เพราะว่าเวลาเราเลือก category ใน Amazon เนี่ยเราเลือกได้สอง category ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา category ย่อยๆ ที่คนไม่นึกถึงเอาหนังสือเราลงไปอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นด้วย มันจะทำให้เราติดอันดับขายดีได้ง่ายขึ้นครับ แค่ติดอันดับหนึ่งถึงยี่สิบ มันก็เรียกว่า best seller แล้วทีนี้ถ้าเรามีคู่แข่งแค่ ห้าสิบ เล่ม การที่จะลงไปติดอันดับหนึ่งถึงยี่สิบ มันไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อมันติดอันดับหนึ่งถึงยี่สิบ มันก็กลายเป็น best seller แล้วก็พอไปวางในกลุ่มอื่น คนเห็นแถบสีส้มๆเขาก็นึกว่าหนังสือมีคุณภาพเขาก็ซื้อของเราไปด้วยครับ บางทีก็หนังสือ logbook แปลกๆ อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ social content สำหรับคนที่วางแผนจะไปโพสต์ใน Facebook หรือว่าใน Twitter อะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันก็มีสมุดสำหรับวางแผนวันนี้จะโพสต์อะไร ปรากฏว่าก็ไม่ค่อยมีคนทำมาแข่งครับ คนนี้เขาก็ทำลงไปแข่งแล้วมันก็ขายได้ด้วยเนี่ย นึกถึง niche แปลกๆ อย่านึกถึงแต่ niche กว้างๆที่คนอื่นลงไปสู้กันเยอะแล้ว และก็ลองหา keyword แปลกๆ ที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึง และก็เอาไปค้นดูว่าใน Amazon มีคนทำมาขายหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับพยาบาล อันนี้เกี่ยวกับช่างยนต์ เนื้อหาข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เป็น logbook เป็น journal อะไรพวกนั้นเลยครับ เนี่ย nurse logbook logbook เกี่ยวกับอาชีพพยาบาลไปเลยว่า วันนี้พยาบาลจะจดบันทึกอะไรเกี่ยวกับคนไข้บ้าง พัฒนาการของคนไข้คนนี้เป็นยังไง เขาก็ทำ logbook ให้พยาบาล อันนี้ก็ สำหรับคนรักหมาก็มีครับ logbook สำหรับคนรักหมา ก็สรุปแล้วหนังสือแนวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ content ครับ มันเป็นหนังสือ low content ที่ใครๆก็ทำได้ แต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องหา keyword ย่อยมาให้ได้ พยายามค้นหา keyword ย่อยให้มากๆ logbook เกี่ยวกับคนรักฟุตบอล เขาก็จดบันทึกเกี่ยวกับว่าทีมที่เขาชอบวันนี้มีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง นักเล่นคนนั้นสุขภาพเป็นยังไงทำคะแนนได้เท่าไหร่ คนบ้ากีฬาเขาก็จดของเขาไปครับ อันนี้เขาเรียกว่า logbook สำหรับคนบ้ากีฬา อันนี้ก็เห็นไหมครับ journal สำหรับแม่มดครับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นแม่มด หรือว่าสนใจเรื่องแม่มด มันก็มีอันนี้ผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันครับ แต่ว่าคนนี้เขาก็ค้นหามาได้ว่ามันมีกลุ่มที่สนใจเรื่องเวทมนต์เรื่องแม่มด สนใจเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้สำหรับชีวิตคู่ อันนี้มันธรรมดาธรรมดาเกินไปครับ ลองคิด niche แปลกๆ หา niche แปลกๆ แล้วโอกาสก็ยังมีอยู่ครับ การจะทำพันเหรียญจากหนังสือพันเล่มยังทำได้ครับ แม้ว่าการแข่งขันจะสูงก็ตาม